เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ลาวก็หาแนวเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ได้เฮ็ดได้ออกกำลังกายก็คือความสุขของคุณยาย ความสุขที่ได้ทำ ทำแล้วมีความสุขก็ปล่อยลาวเฮ็ดไปเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าลาวอยากเฮ็ด อยากเฮ็ด อยากเฮ็ด ว่าซั่นว่า ให้แม่เฮ็ดซา เฮ็ดแล้วแม่ก็มีความสุข ได้ยืดเส้นยืดสาย ได้ออกกำลังกาย แต่ว่าในมื้อนี้เฮ็ดหยังวะติพี่น้อง ที่เห็นคุณยายเฮ็ดอยู่นี่ก็คือ แถวบ้าน Buapan เอิ้นข้าวเฟียงฟอน หรือว่าข้าวสนุ ข้าวเฟียงฟอนเป็นจั่งใด ข้าวสนุเป็นจั่งใดนะคะ พี่น้องคะ ถ้าข้าวสนุก็คือเฮาเอามัดจั่งซี้นะคะ พี่น้อง เนี่ย เอามัดจั่งซี้ มาตีเอาเม็ด เม็ดเพิ่นหล่นบ่เบิด ทีนี้เม็ดเพิ่นหล่นบ่เบิดก็เลยแกะ แกะแล้วก็สั่นเอาอยู่ในมัด เพิ่นเอิ้นว่าข้าวสนุ สั่นออกมา ฮวงใดที่เพิ่นยังเหลือที่เฮา มันหล่นบ่เบิด เฮาก็เอามาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มาสั่นออกเป็นกองไว้ แล้วก็เอาไม้มาเคาะเอา เพื่อที่เพิ่นสิได้หล่นออกเบิด แล้วข้าวเฟียงฟอน ข้าวเฟียงฟอนก็หมายถึงเวลาเฮาตีนั่น คือคุณยายลาวกำลังขีบอยู่นั่น ข้าวเฟียงฟอนก็หมายถึงว่ายามเวลาเฮาตีจั่งซี้ เพิ่นก็หลุดออกกัน ฟางเพิ่นก็หลุดออก ฮวงใดที่เพิ่นหลุดออกมาจั่งซี้ เพิ่นเอิ้นว่าข้าวเฟียงฟอน ข้าวเฟียงฟอนหรือข้าวสนุก็คือกันนั่นล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ คุณยายลาวจับมัดมัดมัดตีให้เบิ่งซื่อๆ ลาวได้ยินเว้าลาวก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆดอกค่ะ <laughs> แบบว่าสมัยเก่าเฮ็ดจั่งซี้นะคะ พี่น้องคะ เกี่ยวใส่มือเฮานี่ล่ะ ใส่แรงงานคนนี่ล่ะเกี่ยว ใช้เคียวเกี่ยว ใส่แรงงานคนเกี่ยว แล้วทีนี้มันก็สิมีข้าวเฟียงฟอน ข้าวสนุให้เฮ็ดให้ตี เพื่อว่าเฮาสิได้เม็ดข้าวหลายเพิ่มขึ้น ความเสียดายนะคะ พี่น้องคะ ความเสียดาย เนี่ย เวลาตีจั่งซี้น่ะ เพิ่นสิหลุดออกนั่น เพิ่นเอิ้นว่าข้าวเฟียงฟอน ถ้าแกะสั่นเอาอยู่ในมัดน่ะ เพิ่นเอิ้นว่าข้าวสนุ แต่ก็รวมๆกันก็เป็นข้าวสนุ ข้าวเฟียงฟอนนั่นล่ะค่ะ เป็นหยังคือได้เอิ้นข้าวเฟียงฟอน ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นเนาะพี่น้อง เพิ่นพาเอิ้นมา แต่ก่อนนี่ก็ใช้แรงงานคนเกี่ยว อันแปลงนี้เนี่ย Buapan เฮ็ดเป็นข้าวพันธุ์ ก็เลยได้มีข้าวเฟียงฟอน ก็เลยได้มีข้าวสนุให้เห็น เนี่ยคุณยายลาวเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ลาวอยู่ซื่อๆบ่เป็นค่ะพี่น้อง นี่คือความสุขของคุณยาย ก็ให้คุณยายเฮ็ดไปนะคะ คุณยายบอกว่าเฮ็ดแล้วมีความสุข ได้ออกกำลังกาย ได้ยืดเส้นยืดสาย ก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ วิธีแบบโบราณ วิธีแบบผู้เฒ่าพ่อแม่พาเฮ็ด เคยเฮ็ดเคยทำ เนี่ย ถ้าใส่เคียวเกี่ยวมือลูกหลานก็สิบ่ฮู้ดอกค่ะ บางคนก็สิบ่เคยเห็นนะคะ ว่าเกี่ยวข้าวแล้วมาเฮ็ดจั่งใด เนี่ยก็เอามานวด เอามาตีเอาเป็นเม็ดจั่งซี้ เนี่ย มาตีเอาจั่งซี้ล่ะค่ะ ตีเอาจั่งซี้ ตีทีละมัดละมัดก็ค่อยแล้วเองนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดจั่งซี้ แล้วก็หยับจากหั้นมาว่าเบิดสมัยตีแล้วก็มามีรถสี รถนวดนะคะ ต่อมาก็มามีรถเกี่ยวเลย เกี่ยวออกจากต้นเลยบัดนี้ ก็เลยลูกหลานสิบ่เห็น ก็เลยถ่ายทำให้ลูกๆหลานๆได้รุ่นใหม่ได้เบิ่งนะคะ ว่าวิธีโบราณเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ก็หลายเม็ดเด้ค่ะพี่น้อง เวลาเฮาตีแล้ว เพิ่นสิได้โลนเม็ดออกให้เฮาหมด นี่คือความเสียดาย เพราะว่ามันหลาย มันหลายอยู่ แต่ละมัด แต่ละมัดออกมาทีละฮวงสองฮวงแล้วมันก็หลายเอง ปริมาณก็หลายเอง ก็เสียดาย ก็เลยต้องเอาไม้มาเคาะเอานะคะ นี่แหละ เฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้จั่งซี้ก็เคาะเอา เอาไม้เคาะเอา นี่แหละค่ะ วิธีโบราณ พาเฮ็ด พ่อแม่พาเฮ็ด ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ